ความนิยมของแฟนชาวญี่ปุ่นที่มีต่อไบรท์วินเนี่ย ทำให้เกิดการเรียกกลุ่มนักแสดงของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับสี่คู่ด้วยกันนะเรียกว่าสี่คู่จตุรเทพนะครับอาจจะเรียกแบบนั้นก็ได้ประกอบด้วยออฟกันนะครับ เตนิวนะครับคริสสิงโตนะครับแล้วก็ไบรท์วินจนถึงปัจจุบันนะครับสี่คู่นี้ยังถือว่าเป็นกลุ่มนักแสดงที่ทรงอิทธิพลนะครับอยู่ในวัฒนธรรมวายไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในหมู่แฟนชาวญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับผมนัทธนัยประสานนามนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง สิบ ปี สิบ ซีรีส์วายไทยต่อนะครับ หลังจากที่ episode ก่อนๆนะครับเราได้คุยกันถึงปรากฏการณ์นะครับของซีรีส์วายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับตั้งแต่ Love Sick the Series เป็นต้นมานะครับรวมทั้งการปรากฏขึ้นของผู้เล่นใหม่ๆนะครับอย่างเช่นกรณี จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่เริ่มผลิตซีรีส์วายเต็มรูปแบบของตัวเองนะครับในปี สองห้าห้าเก้า หลังจากที่เกิด ปรากฏการณ์ที่ผมเรียกว่าหัวเลี้ยว queer นะครับในปี สองห้าหกสาม นะครับที่มีซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยเป็นตัวแทนของปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงผลพวงนะครับของปรากฏการณ์อันนั้นที่มีต่อซีรีส์และก็ตัวอุตสาหกรรมในภาพรวมนะครับในช่วงเวลาต่อมานะครับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับคือซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สร้างปรากฏการณ์ในเชิงอุตสาหกรรมในหมู่แฟนนานาชาตินะครับก็คือเรื่องเพราะเราคู่กันนะครับหรือ Together the Series นะครับ ซึ่งเป็นผลงานอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอ่อผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมวายนะครับเรื่องเพราะเราคู่กันนะครับผลงานของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับออกอากาศในปี สองห้าหกสาม นะครับ เป็นผลงานอีกเรื่องนึงนะครับที่มีการนำเสนอนักแสดงวายใหม่ๆนะครับที่อยู่ในค่ายนะครับกรณีซีรีส์เรื่องนี้เรามีไบรท์วชิรวิทย์นะครับเป็นนักแสดงนำกับวินเมธวินนะครับ ไบรท์วชิรวิทย์เนี่ยเป็นนักแสดงที่เราอาจจะเคยเห็นหน้ามาแล้วในผลงานก่อนหน้านะครับอย่างกรณีเรื่องรักฉุดใจในฉุกเฉินนะครับก็เล่นเป็นซันนี่ในวัยหนุ่มนะครับเอ่อแล้วก็มีอีกหลายๆผลงานที่เราเห็นอย่างเช่นรายการนะครับที่เป็นรายการท่องเที่ยวที่ทำกับเอ่อเพื่อนนักแสดงด้วยกันนะครับเพราะเราคู่กันนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใช้ฉากเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ เอ่อเนื้อหาเนี่ยดัดแปลงจากนวนิยายของจิตติเรนนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักเขียนที่มีผลงานดัดแปลงเป็นซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี จำนวนมากนะครับด้วยลายเซ็นของนักเขียนคนนี้นะครับที่บอกว่าเป็นแนว romantic comedy นะครับหรือว่า rom-com นะครับ เรื่องอื่นนอกเหนือจากเอ่อเพราะเราคู่กันเนี่ยก็จะมีอีกสองเรื่องที่โดดเด่นนะครับก็คือเรื่องปลาบนฟ้านะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Perfect Ten Liners นะครับหรือสายรหัสเทวดานะครับซึ่งเป็นนวนิยายหลายเรื่องนะครับมาดัดแปลงเป็นซีรีส์ต่อเนื่องฉายตั้งแต่ช่วงปลายปี สองห้าหกเจ็ด จนกระทั่งถึงปี สองห้าหกแปด นะครับเนื้อเรื่องนะครับของเรื่องเพราะเราคู่กันเนี่ยเริ่มต้นจากนักศึกษามหาวิทยาลัยสองคนนะครับอยู่ปีหนึ่ง ก็คือสารวัตรนะครับนำแสดงโดยไบรท์วชิรวิทย์กับไทยนะครับนำแสดงโดยวินเมธวินสองคนนี้เคยพบกันมาก่อนโดยที่ไทยเนี่ยไม่รู้ว่าสารวัตรเนี่ยแอบรักตัวเองมาตลอดนะครับตอนสมัยมัธยมที่เจอกันที่งานคอนเสิร์ตครับนะครับ พอมาเจอกันในมหาวิทยาลัยเนี่ยเรื่องก็เริ่มต้นจากการที่ว่าไทยเนี่ยถูกตามจีบโดยกรีนนะครับ เอ่อซึ่งเป็นแฟนของหัวหน้าชมรมดนตรีเนาะเป็นผู้ชายนะครับทีนี้เพื่อที่จะหนีจากการตามจีบของกรีนนะครับไทยก็เลยวางแผนให้สารวัตรเนี่ยมาเป็นแฟนหลอกๆของตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้กรีนเนี่ยไม่มายุ่งด้วยนะครับทีนี้ตามขนบนะครับของเรื่องรักชวนหัวเนาะจากความสัมพันธ์หลอกๆเนี่ยนะครับก็กลายเป็นความรู้สึกที่แท้จริงนะครับและทำให้สองคนเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์นะครับจนถึงจุดที่ move in นะย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันเลยความน่าสนใจของเรื่องเพราะเราคู่กันเนี่ยก็คืออย่างแรกที่น่าสังเกตเนี่ยไม่ใช่เรื่องของนักศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์อีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่คณะแพทยศาสตร์ด้วยนะครับเพราะว่าสารวัตรเนี่ยเรียนอยู่ในคณะรัฐศาสตร์นะครับส่วนไทยเนี่ยเรียนอยู่ในคณะนิติศาสตร์นะครับ แต่ถึงแม้ตัวละครจะเรียนอยู่ในคณะที่ไม่เคยเห็นในซีรีส์วายมากเท่าไหร่มาก่อนเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเนื้อหาของซีรีส์เนี่ยพูดถึงสาขาวิชานี้มากเท่าใดนักนะครับแต่เป็นฉากหลังเฉยๆที่แสดงให้เห็นว่าเราออกมาจากโลกของช็อปและก่อนที่จะกลับเข้าไปอีกรอบนึงนะฮะในยุคต่อมานะครับ จุดที่น่าสนใจของซีรีส์เพราะเราคู่กันโดยเฉพาะในแง่ reception นะครับหรือว่าการรับในหมู่แฟนเนี่ยก็คือซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศในช่วงปี สองห้าหกสาม นะครับซึ่งเป็นปีที่มีโควิดนะครับโรคระบาดใหญ่หรือว่าโควิดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงต้นปีนะครับเรียกได้ว่าเริ่มขยายตัวเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกในช่วงเวลานั้นเนี่ยผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่กับบ้านนะครับเพราะว่าเกิดล็อกดาวน์นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มแฟนที่ใหญ่มากนะครับของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ inter fan ในประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องอยู่กับบ้านแล้วก็หาคอนเทนต์ใหม่ๆเพื่อชมระหว่างที่อยู่บ้านนะครับแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ปล่อยใน YouTube นะครับจึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Geo Block นะในหมู่คนญี่ปุ่นก็สามารถเข้าถึงเนื้อหาอันนี้ได้นะครับ เออจากที่เคยได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักวายไทยนะครับจากเรื่องโซตัสอยู่แล้วนะครับนั้นถือว่าเป็นระลอกแรกนะครับส่วนระลอกที่สองเนี่ยก็คือเรื่องเพราะเราคู่กันนะครับหรือ Together นี่เองที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อให้ความสนใจกับวายไทยในฐานะปรากฏการณ์ทางอุตสาหกรรมหรือวัฒนธรรมเนี่ยมากขึ้นนะครับปรากฏการณ์เพราะเราคู่กันนะครับที่เราจะสามารถวัดได้เนี่ยก็วัดจากการปรากฏโฉมหน้าของไบรท์วชิรวิทย์กับวินเมธวินนะครับตามหน้าปกนิตยสารต่างๆนะครับทางหน้าปกนิตยสารสตรีนะครับอย่างอันอัน หรือหน้าปกนิตยสารบันเทิงนะครับหลักฐานนะครับที่เราจะวัดว่าวินเมธวินกับไบรท์วชิรวิทย์เนี่ยมีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่นเนี่ยนอกเหนือจากภาพหน้าปกนิตยสารที่เราเห็นแล้วเนี่ยก็คือเอ่อแหล่งที่จำหน่ายนะครับงานสมัครเล่นของแฟนหรือโดจินชิหรืออย่างที่คนไทยจะรู้จักในนามแฟนฟิกนะครับ เอ่อในโตเกียวเนี่ยก็จะมีหน้าของวินเมธวินเนี่ยไปแปะอยู่ที่ชั้นหนังสือที่จำหน่ายโดจินชินะครับที่ว่าด้วยเรื่องเพราะเราคู่กันนะครับก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่รับความนิยมอยู่จนกระทั่งถึงปี สองห้าหกแปด ที่เราคุยถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็เกิดกิจกรรมแฟนมีตนะครับหลายต่อหลายครั้งในประเทศญี่ปุ่นที่ไบรท์กับวินเนี่ยไปนะครับความนิยมของแฟนชาวญี่ปุ่นที่มีต่อไบรท์วินเนี่ย ทำให้เกิดการเรียกกลุ่มนักแสดงของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ สี่ คู่ด้วยกันนะ เรียกว่า สี่ คู่จตุรเทพนะครับ อาจจะเรียกแบบนั้นก็ได้ ประกอบด้วย ออฟกัน นะครับ เตนิว นะครับ คริสสิงโต นะครับ แล้วก็ไบรท์วิน จนถึงปัจจุบันนะครับ สี่ คู่นี้ยังถือว่าเป็นกลุ่มนักแสดงที่ทรงอิทธิพลนะครับ อยู่ในวัฒนธรรมวายไทยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในหมู่แฟนชาวญี่ปุ่นนะครับ จากที่ได้เคยกล่าวไปแล้วนะครับว่าปรากฏการณ์อุตสาหกรรมวายเนี่ยขยายตัวควบคู่ไปกับการขยายตัวของวัฒนธรรมดิจิทัลนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายของทศวรรษ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ โทรทัศน์ดิจิทัลเนี่ยมีส่วนทำให้ต้องมีการสร้างคอนเทนต์จำนวนมากนะครับ ป้อนเข้าไป การขยายตัวของวัฒนธรรมดิจิทัลเนี่ยมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ในวัฒนธรรมวายเนี่ยตั้งแต่ในนวนิยายแล้วนะครับ อย่างกรณีนวนิยายต้นฉบับของจิตติเรนเนี่ยมีการใช้วัฒนธรรมดิจิทัลก็คือสื่อประเภทโซเชียลมีเดียเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหา มีการสร้างภาพลวงตาของสื่อแบบโซเชียลมีเดียเนี่ยให้ปรากฏในหน้ากระดาษของนวนิยายนะครับ หลายครั้งเราจะพบว่าสารวัตรเนี่ยเป็นคนนิ้วเบียดใช่ไหมครับ ก็จะพิมพ์ผิดค่อนข้างมาก แล้วอาการพิมพ์ผิดนั่นเองเนี่ยก็นำไปสู่ ความกุ๊กกิ๊กอะไรที่เกิดในเรื่องนะครับ หรือในนวนิยายเล่มพิเศษที่ออกมาหลังจากที่ซีรีส์ออกอากาศเนี่ย เราจะเห็นความพยายามในการสร้างภาพลวงตาของสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยให้ปรากฏในหน้ากระดาษที่ชัดเจนขึ้นนะครับ มีการจำลองภาพของ interface นะครับของ ไอ จี นะครับ หรือการสนทนากันที่อยู่ในช่องทางต่างๆนะครับ ในนวนิยายเล่มพิเศษนี้นะครับ รวมทั้งใน End Title นะครับของซีรีส์เพราะเราคู่กันด้วยนะครับ ที่มีการจำลองนะครับภาพของโซเชียลมีเดียเข้าไปด้วยเหมือนกัน เมื่อพูดถึงวัฒนธรรมดิจิทัลนะครับ เอ่อ สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่ควบคู่ไปกับการ เผยแพร่ซีรีส์เพราะเราคู่กัน แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นผลพวงเนี่ยเราก็จะเห็นได้จากการที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยทดลองใช้ศักยภาพนะครับของสื่อดิจิทัลในการสร้างตัวบทใหม่ๆหรือสื่อใหม่ๆนะครับเพื่อผนวกประสบการณ์ เอ่อของแฟนเนี่ยเข้ากับซีรีส์แล้วก็ตัวเนื้อหาที่อยู่แวดล้อมนะครับยกตัวอย่างเช่นแฟนมีตแบบออนไลน์นะครับเอ่อหรือการที่ นักแสดงวายเนี่ยจะมาไลฟ์รับประทานอาหารกลางวันนะร่วมกันกับแฟนเพราะว่าทุกคนล็อกดาวน์อยู่บ้านนะครับแล้วไม่รู้จะกินข้าวกลางวันกับใครถูกไหมครับทุกคนต้องถูกขังอยู่ในห้องก็มากินพร้อมกันกับนักแสดงวายได้นะครับหรือแม้แต่คลิป React นะครับในช่วงนั้นที่เริ่มมีนักแสดงวายมา React ผลงานของตัวเองเนี่ยก็เริ่มมีการขยายตัวมากขึ้นในช่วง pandemic ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมดิจิทัลเนี่ยมีบทบาทอย่างมากนะครับในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมขับเคลื่อนเนื้อหานะครับให้เกิดการขยายตัวมากขึ้นแล้วก็เข้าถึงแฟน นานาชาติเนี่ยอย่างไม่มีพรมแดน อย่างกรณีแฟนมีตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาประเทศไทยเพราะว่าเดินทางไม่ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็รับประสบการณ์นะครับผ่านช่องทางต่างๆของสื่อดิจิทัลได้นะครับในกรณีแฟนญี่ปุ่นนะครับความสำคัญนะครับของซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กันเนี่ยจะเห็นได้จากการที่ซีรีส์เรื่องนี้มีการสร้างภาคต่อนะครับซึ่งไม่ใช่ภาคสองนะครับแต่เป็นเวอร์ชันที่เราเรียกว่าเวอร์ชันภาพยนตร์นะหรือ 2getherTheMovie ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองห้าหกสี่ แต่ว่ากลุ่มคนที่ได้ดูเป็นกลุ่มแรกเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับแต่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับเพราะมีการฉายตามโรงภาพยนตร์ในโตเกียวนะครับเป็นที่แรกรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เพราะเราคู่กันเนี่ยฉายในโตเกียวนะครับส่วนคนไทยเนี่ยได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในปลายปี สองห้าหกสี่ นะครับ ในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยมีการต่อยอดนะเนื้อหาที่มาจากตัวซีรีส์อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เกาะกระแสไปกับความเคลื่อนไหวทางสังคมนะครับโดยเฉพาะยิ่งการรณรงค์เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับเพราะว่าในตอนท้ายของภาพยนตร์เนี่ย ในวันสำเร็จการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นว่าสารวัตรเนี่ยขอมั่นทายนะครับโดยมีครอบครัวเนี่ยเป็นสักขีพยานอันนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ที่สื่อวายหรือว่าคอนเทนต์วายเนี่ยพยายามที่จะ engage นะครับกับความเคลื่อนไหวทางสังคมหรือว่า activism นะที่อยู่ในช่วงเวลานั้น เมื่อกล่าวถึงประเด็นทางสังคมนะครับที่พ่วงมากับซีรีส์เพราะเราคู่กันเนี่ย เราจะมี สองสาม ประเด็นที่น่าพูดถึงนะครับปรากฏการณ์พันธมิตรชานมหรือ Milk Tea Alliance เนี่ยจริงๆแล้วเป็นความเคลื่อนไหวทางสังคมนะครับที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งนะครับของกลุ่มแฟน ที่อยู่ในโลกที่พูดภาษาจีนนะครับแต่พันธมิตรชานมเนี่ยมีประเทศไทยเข้าไปร่วมด้วยนะครับจุดเริ่มต้นของความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย เริ่มต้นจากการที่ไบรท์วชิรวิทย์นะครับในฐานะนักแสดงนำเนี่ยไปคอมเมนต์นะครับบางอย่างที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตทำให้กลุ่มแฟนชาวจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเกิดความไม่พอใจนะครับ แล้วกลุ่มแฟนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในโลกที่พูดภาษาจีนเช่นเดียวกันเนี่ยก็มีการรวมตัวกันโดยอาศัยสื่อดิจิทัลนะครับเป็นแพลตฟอร์มนะก็เกิดแฮชแท็กอะไรต่างๆมหาศาลเลยนะครับในช่วงเวลานั้นปรากฏการณ์นี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความเคลื่อนไหวทางสังคมกับกลุ่มแฟนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่แยกขาดจากกันในกรณีความเคลื่อนไหวทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรชานมเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่นักวิชาการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าในกลุ่มแฟนที่อยู่ใน mainland China เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีประเด็นเกี่ยวกับชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความชมชอบเกี่ยวกับนักแสดงคนไหนเนี่ยก็สามารถถูกผลักไว้ข้างหลังได้นะครับเอ่อชาติต้องมาก่อนซึ่งนี้เป็นประเด็นทางสังคมที่เราจะสามารถศึกษาได้นะครับจาก วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์วายนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับเพราะเราคู่กันนะครับก็คือนวนิยายต้นฉบับที่เขียนโดยจิตติเรนนะครับมีผู้อ่านจำนวนมากนะครับรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ต่อต้านนวนิยายต้นฉบับนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาที่ว่าด้วยเพศสัมพันธ์ที่ปราศจากการยินยอมนะครับและก็มีการใช้ถ้อยคำบางอย่างที่มีความไม่ถูกต้องทางการเมืองเพราะฉะนั้นในตอนสุดท้ายที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกฉายนะครับจิตติเรนในฐานะนักเขียนนวนิยายต้นฉบับเนี่ยจึงออกแถลงการขอโทษนะครับ และก็มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาในนวนิยายเรื่องนี้แล้วก็ตีพิมพ์ใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกรณีของเพราะเราคู่กันนะครับแสดงให้เห็นว่ามีความพัวพันที่เหนียวแน่นนะระหว่างซีรีส์วายนะครับ นวนิยายวายนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมคอนเทนต์ว่าด้วยวายกลุ่มแฟนความเคลื่อนไหวทางสังคมความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ทวีความเข้มข้นขึ้นในช่วงหลังปี สองห้าหกสาม นะครับกอบกับการขยายตัวนะครับของวัฒนธรรมดิจิทัลนะครับที่เป็นเครื่องมือสำคัญทำให้ฐานแฟนเนี่ยกว้างออกนะครับรวมทั้งทำให้คอนเทนต์วายไทยเนี่ยก้าวไกลสู่ระดับโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปนะครับเราจะได้พูดถึงซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นปรากฏการณ์สำคัญของอุตสาหกรรมวายนะครับที่ถือว่ามีส่วนในการพลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมด้วยเหมือนกันรวมทั้งเป็นการแนะนำให้เห็นตัวแสดงใหม่ๆที่เข้ามาร่วมในอุตสาหกรรมนี้ด้วยครับ